ฮัลโหล เออเดี๋ยวขอ test ไหมนะ ปิดเสียงให้เรียบร้อย ก็ขอสวัสดีกับทุกคนอีกแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็น อี พี ที่ห้าแล้ว อี พี ที่ห้านี้เราจะมาสู้กับบอสนะครับทุกคน ก็เหมือนเดิมครับ พลังโจมตีเราสามารถสู้กับบอสได้ครับ จากที่เราฟาร์มมานะครับ ที่แสนยาวนานมากๆ ผมก็ได้รู้ว่าทุกคนนั้นน่ะ พยายามอัพ skill ให้เต็มที่นะครับ เพื่อเข้าสู่บวกสี่อุ้ย มันบวกสี่เลย ก็ถือว่าบวกเยอะนะ ไม่น้อย ก็เกือบเจ็ดสิบอะ ถ้าเราอัพได้แล้วอะ ผมเจ็ดสิบเลยนะ คือแบบว่าเจ็ดสิบ ตอนเนี้ยเพชรผม เอ่อ เพชรแดง ผมขอเรียกว่าเพชรแดงแล้วกัน ผมไม่อยากเรียกเพชรเงามืด แต่ถ้าเกิดทุกคน เอ่อ คริสตัล คริสตัลเงา อันนี้เรียกว่าคริสตัลเงา ผมเรียกเพชรแดงแล้วกัน ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมสามารถสู้กับบอสทไวไลท์ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้บอสตัวนี้จะเป็นบอสที่แบบว่า อ่า ต้องใช้พลังโจมตี หกสิบสอง มาตรฐานนะครับ ที่แนะนำสามารถชนะได้ แล้วคุณก็จะได้ของรางวัลมา ก็วันนี้ผมจะต้องรีบทำก่อนที่มันจะหมดครับ ตอนนี้ สิบห้า นาที ซึ่งมันนานแน่นะครับ ผมจะพยายามตัดคลิปเลย ผมจะไม่กอเร็วแล้ว ผมตัดคลิปไปเลย คลิปตัดไปตอนที่เลือดมันเหลือน้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะชนะไหม ตอนนี้ผมสามารถโจมตีภายใน สิบห้าถึงสิบหก วิต่อเลือด หนึ่งพัน นะครับ วินะครับ ผมขออภัยหลายคลิปที่ผมพูดผิดมาว่า หนึ่ง นาที สี่ สาม นาทีอะไรพวกนี้ผมขออภัยด้วย จริงเป็นวินะครับ ในภาย ภายในหนึ่ง อ่า ภายในสิบ สิบ สิบห้าถึงสิบหก วิ ผมสามารถทำให้ลด หนึ่งพัน เท่ากับว่า สามสิบ วิ สี่สิบ วิเนี่ย ก็คือพอคุณมา หนึ่ง นาทีเป็น หกสิบ วิ คุณก็จะโจมตีมากกว่า มากกว่าถึง สี่พัน ขึ้นไปแล้วนะครับ สี่พัน ขึ้นไป แต่ผมไม่รู้เท่าไหร่หรอก แต่รู้ว่าเกิน สี่พัน แน่ เกิน สี่พัน ขึ้นไปอยู่แล้ว ต่อ หนึ่ง นาที สามารถสู้กับทไวไลท์ได้แน่นอนครับ เพราะว่าเขามาตรฐานมา หกสิบสอง นะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะสู้ได้ป่ะ แล้วเวลานาทีเนี่ย อาจจะเหลือสักหนึ่งนาทีนะครับ เหลือนะ โอเค เรามาเริ่มสู้กับทไวไลท์กันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าภารกิจตอนเนี้ยใกล้แล้วนะครับ ใกล้ที่จะกระโดดข้ามไปอีกวันพรุ่งนี้แล้ว นะ อีก สองสาม วันก็จะจบ แล้วผมก็จะบอกความจริงตอนจบ อี พี สุดท้ายนะครับ ว่าจะได้ของรางวัลชิ้นสุดท้ายไหม ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้แน่ ผมมั่นใจว่าเต็มที่ก็ได้แค่ตัวนี้เหมือนกัน ได้แค่ไอตัวม้าส่งจดหมายตัวนี้แน่นอน เพราะว่ามันช่างยาวไกลสักครับ ต่อไปเลยเรามาเริ่มการต่อสู้ทไวไลท์กันเลยดีกว่าครับทุกคน ไป เราดูดิโจมตีเท่าไหร่ let's go เอาเลยครับ เอาเลย อื้อ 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 นั้นก็เจอ กันตอนที่เลือดน้อยนะครับท่านผู้ชม ไปละ สวัสดีกับทุกคนเลยนะครับผม ก็ตอนนี้เลือดเริ่มน้อยแล้วนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ใช้เวลาเวลา ผมว่ามันมันมันเหลือหนึ่งนาทีจริงๆอ่ะ ดูดิ เหลือหนึ่งนาทีสี่สิบวิ สามสิบเก้า สามสิบแปด น้อยมากเลย แต่เราก็สามารถชนะแน่นอนครับ โอ้โห นี่ยังเหลือนาทีอยู่เนี่ย ยังโชคดีนะครับ ตอนแรกมันบอกหกสิบสองผมเล่นซะเกินหกสิบเจ็ดกลัวแบบว่า เออกลัวมันจะจะพลาดอะแบบเราต้องเน้นแบบห้ามพลาดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ในที่สุดก็เหลือหนึ่งนาทีกับ สิบกว่าวิ อ่า เราชนะแล้วนะครับ กับรางวัลกลองแกงอีกแล้ว รางวัลอะไรก็ไม่รู้ได้เงินหรือเปล่า ขอเอ้ย ร้านค้าว่ะ ของดีหน่อยว่ะ เฮ้ย มันเป็นปราสาทม้าเหรอ ไม่ใช่เป็นร้านค้าร้านค้า ร้านค้าเราย้ายกันก่อน ย้ายมา ย้ายมา แล้วก็เราก็ปรับสักตัวเล็กเลย เราต้องมารวมกัน คือผมก็เพิ่งเล่นนะครับ อย่าตกใจร้านค้าเมืองนี้ผม มีแค่สองอันเอง มีอันนี้เป็นสาม เรียบร้อย เรียบร้อยอ่ะโอ้โหมันพูดพอดีเลย พวกมันทุกคนถูกจับหรือไม่ถูกสาปเป็นหินไปหมดแล้ว อืม เรื่องของคุณเลย เราไปอ่านในการ์ตูนดีกว่าครับ ต่อไปเรามาสู้ม้านะครับ มันจะประเมินผลใหม่อีกทีนึงนะครับ แม่งเอ้ย ก่อนจะแบบพูดยากเนอะ ก็ภายในม้า สามสิบสี่ ตัว สามสิบห้า ตัวแล้วนะครับ คือมันจะประเมินผลพลังโจมตีที่หลังนะ ว่า มันต้องประเมินประมาณพลังเท่าไหร่นะ ไหนดูดิ คือเลือดเจ็ดหมื่นครับผม ห้าหมื่นดูยังดีนะ มันไม่ใช่เลือดแสนนะ เพราะมันต้นเกมหลังเกมมาเลือดแสนคูณสองมาเนี่ยยากเลย นี่เลือดเจ็ดหมื่นนะเนี่ย โอกาส โอกาสเราไปพ้นอยู่นะครับ ผมกะไว้แล้วเลือดม้าพวกเนี้ย มันตามเพชรเลยครับ อ่า คูณห้าก็เพชรละห้า เพชรละเท่าไหร่นะ เพชรละห้าร้อยใช่ไหมอ่า ก็กลายเป็นสองพัน สองพันห้าพอดี พอดีเลย เราก็สามารถเก็บข้ามคืนได้เลยนะครับ ทุกคนครับ เอ้ย อันนี้เราเก็บไปแล้วใช่ไหม จำไม่ได้ <laughs> คูณหก คูณหก อันนี้คงเลือดสามพันอะ ตอนนี้เรามีเวลาน้อยมากเลย มีเวลาแค่สามวันยี่สิบเอ็ด เราจะฟาร์มทันไหมเนี่ย แล้วผมจะต้องนอนด้วย ผมก็ไม่แคร์หรอกครับ สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดก็คือม้าตัวนี้เนี่ย จบเลย คือพอ นอกนั้นคือผมไม่เอาละ มันไม่สำคัญ มันไม่สำคัญสำหรับผมอ่ะ ก็คือมันก็ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยแต่ร้านค้าร้านนี้ มันมีขายป่าวะ อันนี้น่าสนอยู่นะ น่าสนอยู่นะ เฮ้ยไม่มีว่ะ ไม่มีขายว่ะ อ้าว ร้านค้าเป็นร้านอะไรเนาะ เฮ้ย ได้เลยไม่รู้ ไม่เห็นได้เลยว่ะ เรา drop ไม่ขึ้นเลย ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ อือหือ ลดสี่สิบ นี่ อันนี้คือไม่ได้เรียกว่าลดนะครับ จี เอ็ม ครับ จี เอ็ม เกมนี้เขาไม่เรียกว่าลดนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ กับท่านผู้ชมครับ ขอขอบคุณนะครับที่ อ่า เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ นี่จะเป็น อี พี ที่ห้าแล้ว ก็ให้ทุกคนนั้นช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe และติดตามนะครับ ถ้าชอบเกมนี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากจะ เพิ่มเพื่อนผมก็เพิ่มมาตาม ไอ ดี นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี สี่หกเก้า ดี เอ นะครับ ผมอาจจะไม่ใส่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่มีอะไรไง ไม่อยากใส่ดีกว่าให้ทุกคนดูในคลิปเอาบรรยายเอานะครับ C พิมพ์เล็กนะครับ หกเก้า ดี เอ พิมพ์เล็กหมดเลยภาษาอังกฤษ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะครับ อาจจะสู้บอส กับเคเดนได้หรือไม่ ก็ลองติดตามชมนะครับ ถ้าสู้คือมันก็พูดยากเนอะ ก็ต้องรอดูลองติดตามชมต่อไปอะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกคนที่มาดู บ๊ายบาย